มาพี่ข้อนี้พี่ทำโจทย์ข้อนี้ได้พี่เลยร้อยหนึ่ง
อ๋อเหรอ ขอสองร้อยได้ปะ
อ่ะสองร้อยก็สองร้อยเอาไหน
นี่น้องมาดูอันนี้แอปใช่ปะแอปอะไรได้ห้าสิบน้องแอปอะไรวะก็ต้องแอปห้าสิบจริงปะข้างในก็ต้องเป็นห้าสิบดิถูกเปล่าอันนี้ห้าสิบแต่มีใครอีกมันก็ต้องมีลบห้าสิบปะถูกไหมทีนี้นึกแล้วอะไรเอ่ยแม่งบวกกับสามได้ห้าสิบแสดงว่าไอ้นี่ตอบแหละก็สี่เจ็ดดิถูกปะ
เออว่ะ
เออถูกไหมแต่เนี่ยเอ้ยอันนี้ยากแล้วอะไรเอ่ยบวกสามได้ลบห้าสิบวะ
เดี๋ยวผมขอคิดก่อน
เออ
อะไรบวกสามได้ลบห้าสิบ
ยากตรงไหน
อ่าเออผมไม่รู้อ่ะพี่อันไหนพี่เฉลยหน่อย
ลบอะไร ลบอะไรลบอะไรก็ต้องลบห้าสิบสามป่ะเออก็ติดหนี้ห้าสิบสามบาทใช้หนี้สามบาทก็เหลือห้าสิบแหละถอดแอปมาก็ได้ห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะมีสองคำตอบใช่ไหม
ถูกเพราะแอปมันก็มีได้สองแบบไงถูกปะล่ะก็เลยสองคำตอบแค่เนี้ยเอามาสองร้อย
อ๋อ
ขอบคุณนะ
ร้อยหนึ่งเดี๋ยวโอนให้นะ
เออโอ้สังคมไร้เงินสดอะน้องถ้าน้องติดคณิตคลิกเดียวช่วยน้องได้
ขอสรุปจำนวนจริงม สี่ ปกติคิดเงินแต่นี่แจกฟรีเพียงพิมพ์คำว่าคลิกทิ้งไว้ แล้วไปกดติดตามเดี๋ยวเราส่งให้ฟรีไม่มีกักครับ